มหานครที่นี่ย่านบางคอแหลม
อัสสลามุอะลัยกุม
เจริญกรุง103
ยินดีต้อนรับค่ะ
ย่านบางคอแหลมของเราเป็นย่านพหุวัฒนธรรม 3 ความเชื่อ 3 ศาสนา พุทธ คริสต์ อิสลาม
มหานคร EP นี้นะคะ รับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าทางกทมนะคะ เขามีนโยบาย 12 เดือน 12 เทศกาลเพื่อทำให้กรุงเทพมหานครมีสีสันมากขึ้นค่ะ
และในเดือนเมษายนนี้นะคะ มีเทศกาลอาหารฮาลาลหลังอาทิตย์ลับขอบฟ้า
แต่ตอนนี้เวลานี้ค่ะ พวกเราสองคนรอไม่ไหวแล้ว อยากจะไปชิมอาหารฮาลาลที่ซอยนี้ค่ะ เจริญกรุง103นะคะ
การเดินทางก็ง่ายนิดเดียว ลง BTS สถานีสะพานตากสิน ต่อรถโดยสาร หรือจะมาทางเรือด่วนเจ้าพระยา ลงที่ท่าเรือวัดราชสิงขร เดินเลาะมาอีกหน่อย ก็จะถึงซอยเจริญกรุง103
จากปากซอยมานิดเดียวนะคะ เราก็จะมาเจอร้านขนมบูตูค่ะ ขนมบูตู ต้นตำรับจากประเทศอินโดนีเซีย โดยฝีมือเชฟพี่อาเซียะทายาทรุ่นที่ 3 ในการเก็บรักษาสูตรขนมของครอบครัว
มาลองชิมขนมบูตูกันได้นะคะ
อร่อยมาก
และเราก็มาถึงแล้วนะคะกับร้านขนมครกร้านที่2นะคะซึ่งเป็นขนมครกของชาวมุสลิมนั่นเองนะคะ ชื่อว่าอาปม
และสูตรมาจากไหนคะแม่
สูตรมาจากแขกนาจามค่ะ
สุกแล้วพอถึงร้านนี้ต้องแหลกได้เลยนี่
เพราะนี่คือข้าวยำป้าอ้อน
สูตรป้าอ่อนจากตรังนะคะ
ป้าอ้อนยำเอง
สูตรเด็ดของป้าก็คือน้ำยำนะคะ น้ำยำเนี่ยป้าทำปรับสูตรมาจากทางใต้
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงเวลาเมนูเด็ดของเราแล้วนะคะ ซึ่งเรียกว่ารอยยะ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 โอ้ยายจ๋าและรอยยะเนี่ยเขาคล้ายเมนูอะไรของไทยคะ
เหมือนมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ
อ๋อ เข้าสู่ช่วงครัวคุณติ๋ม ตอนนี้เรากำลังจะทำเมนูซูยีนะคะผงซูยีเนี่ยมาจากอินเดียใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ เป็นผงคล้ายๆผงธัญพืช
เคยเห็นแต่โรตีแผ่น
แต่ที่นี่โรตีโรย
ตลาดนี้มีมา10 ปีแล้วค่ะ ก็มันเริ่มต้นจากการจุดประกายของทางกทมแหละค่ะ ที่เขาได้มีโอกาสเข้ามาให้เราได้ปรับภูมิทัศน์ ก็เป็นที่มาที่ทำให้วันนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราอะมีวัฒนธรรมหลายอย่างในพื้นที่ของเราแล้วมีอาหาร มีอาหารที่เป็นอาหารโบราณ เราก็เลยคิดว่าเราเปิดกลุ่มสำหรับอาหารของเราดีไหม การที่พวกเราหลายคนได้รับโอกาสจากกทมด้วยนะคะ เพราะว่ามีแม่บ้านที่เขาไปเรียนการทำอาหารแล้วก็มาทำขาย หรือว่าการไปเรียนเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์หัตถกรรมเดโคพาร์ทอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ได้บางกอกแบรนด์ก็เป็นการพัฒนาไปร่วมกัน
ทางกทมเนี่ยเข้ามาทำเวิร์กช็อปในชุมชนนะคะ ตัวเองก็สนใจเรื่องงาน craft ก็เลยนำไปพัฒนาฝีมือ แล้วก็นำไปขายตามชุมชนต่างๆ จนกระทั่งเป็นผลิตภัณฑ์บางกอกแบรนด์ถึงทุกวันนี้นะคะ
ทางกทมเขามาสอนให้ทำอาหารชาชีพการค้าขาย ก็ได้กับวิชาชีพเนี่ยพอขายได้ดีใจมากๆเลยขอบคุณกทม ขอบคุณคนที่แนะนำ
คุณค่าและความงดงาม แห่งอัตลักษณ์ของพหุวัฒนธรรม ที่หลากหลายในย่านสร้างสรรค์ของกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นมนต์เสน่ห์ที่รอให้คุณตามไปค้นหา เพื่อสัมผัสกับความประทับใจ ออกเดินทางไปกับเรานะคะ มา-หานคร